ข่าวแรกบอกแบบนี้ครับช่วงนี้อากาศเย็นเมื่อเช้าก็แถวบ้านพี่ก็ยัง
อืม
สิบเก้าองศาอยู่นะ
ใช่เออเย็นอยู่นะ
อากาศเย็นเนี่ยถ้าเป็นคนอย่างเราเนี่ย
ค่ะ
ยังหาเสื้อกันหนาวใส่ได้นะฮะแต่ถ้าเป็นน้องสัตว์ถ้าเป็นน้องหมาน้องแมวเจ้าของถ้ารักหน่อย
เออ เราก็หาเสื้อให้เขา
ก็หาให้ใส่ได้แต่ถ้าเป็นสัตว์ประเภทอื่นเนี่ย
เออ
มันไม่มีเสื้อกันหนาวมันคงหาไม่ได้นะฮะ
โอ้ทำยังไงอะ
มันก็ต้องไปแอบฮะตามซอกตามหลืบตามพื้นที่รกร้างเหมือนที่บ้านหลังนี้ครับ นี่แหละครับเดือดร้อนเจ้าหน้าที่พี่กู้ภัยอีกแล้วนะครับ
แอบอยู่ตรงไหนเนาะ
ก็ส่องดูอยู่นี่ฮะเออมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนฮะเหตุการณ์นี้ไปเกิดขึ้นบ้านเลขที่
เนียนเชียว
หกสิบห้าทับหนึ่งศูนย์หก ครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ครับนี่พยายามตรวจสอบนะฮะบริเวณบ้าน
อ๋อ อ๋อ เห็น เห็นแวบๆแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรเห็นแต่กิ่งไม้ตอนนี้เห็นกิ่งไม้อย่างเดียว
เออ ๆอยู่บนกำแพงบ้านอะ เมื่อกี้เห็นแวบนึงเออ
หลังได้รับแจ้งจากของบ้านนะมันมีงูเลื้อยอยู่บนกำแพงบ้านเมื่อมาถึงก็พยายามหาดูซิเอ๊ะมันอยู่ตรงต้นไม้หรือว่ามันอยู่ตรงขอบกำแพงนะครับก็สักพักฮะเห็นเจ้างูละนี่เอาแล้ว
ค่ะ เนี่ยๆๆ มองด้านบนน่ะเออ
มันนอนขดอยู่ครับจากนั้นไม่รอช้าครับเห็นหางแวบๆก่อนก็ดึงหางลงมาแบบนี้แต่ไม่ว่าจะดึงยังไงครับเจ้างูตัวนี้เห็นไหมดึงแล้วโอ้โห
ค่ะ เนี่ยโอ้โฮ
มันยาวขนาดนี้เหรอ
โอ้โฮ
สาวเอาสาวเอาอะช่วยกันสาวลงมาแบบนี้ฮะยื้อๆฉุดๆเกือบครึ่งชั่วโมงฮะก็ดึงลงมาได้สำเร็จนะฮะ
ค่ะ โอ้โฮ ตัวใหญ่อะ
ดูความยาวมันสิน้องเอ๋ย
ขนลุกดูลายดิเออ
เนี่ย ดึงแล้วมันดึงไม่สุดสักทีเนี่ยโอ้ยนี่นี่นี่
โอ้โฮ เออ
ยาวทีเดียวนะครับนี่ท่ามกลางความตกใจของเจ้าของบ้านและก็เพื่อนบ้านเพราะว่างูตัวนี้มันใหญ่ทีเดียวนะครับก็เป็นงูเหลือมไงอ่า
เออโอ้โฮช่างภาพของเราก็แหม <chuckles>
โอ้ดูนี่ซูมไปที่หน้าโอ้โห อ่ะวัดความยาวกันหน่อยฮะ
ค่ะ
นี่ฮะถือหัวถือหางอย่างนี้ยาวสี่เมตรน้องเอ๋ย
เออ
น้ำหนักเนี่ยมากกว่ายี่สิบกิโลกรัมนะครับก็พอถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะฮะว่ามาปฏิบัติบ้านหลังนี้มาปฏิบัติหน้าที่เสร็จปุ๊บ
อา เรียบร้อย
ก็จับใส่ถุงปุ๋ยฮะเตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเอาใส่ถุงปุ๊บนะผูกเชือกนี่นะ
ค่ะ เออ
กันมันหลุดออกมานะฮะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะงูเหลือมตัวนี้น่าจะหนีอากาศเย็นเข้ามาหลบที่บ้านหาความอบอุ่นให้กับร่างกายของมันแต่ว่าโชคดีฮะเจ้าของบ้านเห็นก่อนก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับตอนนี้ก็เลยฝากเตือนทุกคนเลยนะฮะ
ตัวใหญ่จริง ๆ เออ
บ้านใครรกร้างแบบนี้นะฮะสังเกตให้ดีหรือ่ว่าข้าวของในบ้านเนี่ยมันรกก็จัดเป็นที่เป็นทาง
ใช อา
ไม่งั้นฮะคอยต้อนรับน้องงูแน่นอนฮะ
อาเดี๋ยวแขกไม่รับเชิญเข้าบ้านนะคะ
ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ